ในตัวบุษบาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เหมือนใช้ความรุนแรงในการที่จะให้ความรักคนอื่น แล้วก็นิสัยเขาค่อนข้างที่จะแย่ มากๆ แย่ มากๆพอเขา treat เพื่อนแบบผิดๆใช่แล้วพอกลายเป็นผีก็กลายเป็นว่า ยิ่งแย่กว่าเดิมเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าการหลอกมันจะแบบเต็ม steam อยากไปไปเลยใช่ ชีวิตจริงหนูเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่สวยค่ะ อาย อย่านะ
หนูว่ามันต่างตรงที่ตัวจินจะดูโตกว่าหนูมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ดูพึ่งพาได้แน่นอน มองไปปุ๊บผู้หญิงคนนี้พึ่งพาได้ แต่แบบอย่างตัวหนูเองชีวิตจริงอะไรเงี้ย ก็ไม่น่าจะได้อะ Attack
Attack วิญญาณเลขที่13ลิลลี่ระดาภาทองคำค่ะ รับบทเป็นบุษบาค่ะ
ค่ะอาไอค่ะไอโฟอีฟค่ะรับบทเป็นจินค่ะ
สตางค์ปริสาค่ะรับบทเป็นออนค่ะ
ยูแอลลามิตารับบทเป็นหยาค่ะ
เพิร์ธวิรินสราค่ะรับบทเป็นหงค่ะ เรื่องราวมีอยู่ว่าคือมันก็เป็น หนังผีที่ดำเนินเรื่องด้วยกัน คนที่เป็นผีเนี่ยคือเขาเป็นคนบูลลี่ค่ะ คือเป็นหัวหน้าแก๊งเลย เป็นแบบตัวแสบตัวซ่าเลย แล้วก็จะเป็นแบบการถ่ายทอดเรื่องราวของแต่ละมุมที่แบบเป็นในวัยเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเฮ้ยการที่เราเจอผีหรือว่าการที่เราต้องรับมือกับคนบูลลี่เนี่ยมันแบบเป็นยังไง
ในตัวบุษบาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เหมือนใช้ความรุนแรงในการที่จะให้ความรักคนอื่น แล้วก็นิสัยเขาค่อนข้างที่จะแย่ มากๆ แย่ มากๆพอเขา treat เพื่อนแบบผิดๆใช่แล้วพอกลายเป็นผีก็กลายเป็นว่า ยิ่งแย่กว่าเดิมเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าการหลอกมันจะแบบเต็ม steam อยากไปไปเลยใช่ ชีวิตจริงหนูเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่สวยค่ะ อาย อย่านะไม่ชีวิตจริงก็ไม่ได้เรียบร้อยก็เป็นคนแบบว่าเก๊กๆกังๆ energy เยอะ ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากค่ะ เพราะว่าในบทมันก็ต้องแบบดูสุขดูแบบนิ่งๆแบบ กดดันเพื่อนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือหนูอะเข้าห้องน้ำอะหนูเข้าน้อยมากเพราะในห้องน้ำทุกห้องมันจะมีกระจกก็ต้องให้ผู้จัดการเข้าไปด้วย ไม่ใช่เข้าไปอยู่ในหน้าประตูนะเข้าไปในห้องน้ำได้เลย ใช่เพราะกลัวมากกลัวแบบกลัวจริงๆกลัวหลอนอะแล้วแบบว่าเคยลองเข้าเองรอบนึงแล้วก็แบบลองหันมองกระจกสักนิดนึงแบบแม่งไม่ได้ว่ะ <laughs> ใช่ ฮัลโหลพี่มาหน่อย
ค่ะจินจริงๆแล้วในโรงเรียนที่เขากำลังมีการบูลลี่กันอยู่อ่ะจินเป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาแล้วด้วยความที่เราก็เข้ามาด้วยความแบบมั่นใจเนาะมันก็เป็นคนที่อดีตเคยโดนบูลลี่มาก่อนแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้เราอ่ะเคยเราดันรู้สึกขึ้นมาว่าเราอยากลองสู้บ้าง ใช่พอเราย้ายโรงเรียนมาเราก็เลยแบบไม่รู้ประสีภาษาว่าเขาเกิดเรื่องอะไรกันเรารู้แค่ว่าเราต้องปกป้องทั้งตัวเองแล้วก็ปกป้องเพื่อนของเราด้วย มงต้องลงละ หนูว่ามันต่างตรงที่ตัวจินจะดูโตกว่าหนูมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ดูพึ่งพาได้แน่นอน มองไปปุ๊บผู้หญิงคนนี้พึ่งพาได้ แต่แบบอย่างตัวหนูเองชีวิตจริงอะไรเงี้ย ก็ไม่น่าจะได้อะ
ของเพิร์ธจะเล่นเป็นหงค่ะ ก็เป็นคนแบบไม่ดีไม่ร้าย อาจจะเป็นแบบแผนก CCTV ของกลุ่ม คือแบบคอยสังเกตการณ์แต่แบบไม่มีเสียง เป็นแบบอยู่ในโหมดเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบรู้อะไรบางอย่าง หรือกำลังทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่ว่าก็เป็นแบบเป็นสายนิ่งๆ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะก็สำหรับตัวละครออนนะคะก็จะเป็นคนที่ดูเด็กที่สุดในกลุ่มค่ะก็จะมีความแบบสดใสแล้วก็จะเป็นคนแบบตรงไปตรงมานิดนึงค่ะแต่ว่า จะเป็นคนที่ ถ้าเรียงกันมาสี่คนเนี่ยจะเล็งเป้าหมายแล้วว่าแบบเธอโดนคนแรกโดนยุมหัวคนแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยล็อกเป้าเลยค่ะชีวิตจริงหนูว่าสดใสเหมือนกันแต่ว่าออนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ค่ะซึ่งถ้าในชีวิตจริงแล้วเราจะสู้แต่เราจะสู้ในแบบที่ว่าในการใช้ความสามารถและความพยายามของเราในการทำให้ได้ค่ะ
ลงมาก เดี๋ยวหนูจะทำให้ตรงนี้มันมืดให้หมดเลย
โอ้ยเอาสิ
ก็ หนูนะคะ ก็ได้รับบทหยา คุณหนูบ้านรวย ตรงข้าม ถ้าสมมติเขาบอกว่าของเขามงลงของหนูน่าจะมงตก เพราะว่าก็หยานะคะเป็นคุณหนูบ้านรวยที่มีความเป็นเด็กสูงเป็นคนเอาแต่ใจคนที่แบบว่าพูดอะไรเพื่อนต้องฟังอะไรอย่างนี้ใช่แต่ก็จะเป็นคนที่บุษบารังแกหนักที่สุดอะไรประมาณนี้เพราะเรารวย คือรวยก็ผิดเนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเพราะว่าอยากเป็นคนหยิบปัญหาค่ะ แบบว่าถ้าสมมติคนอื่นแบบว่าโดนแกล้งอาจจะแบบสู้กลับบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นยอมไปเลย แต่ของหยาคือจะหนีแล้วแบบหนีไม่สุดก็โดนจิกหัวกลับมาอีกอะไรอย่างงี้ก็ไม่จบสักที ชีวิตจริงหนูจิกกลับ
เลิศเนอะเลิศนะ
เขาจิกซ้ายว่าหนูจิกขวาเลยอ่ะ ไม่ยอมใช่ มืด จักรพันธ์บิดเงามาแล้ว จริงๆเท่าที่หนูรู้จักพี่ๆน้องๆเขามาก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ท้าทายสำหรับทุกคนพอทุกคนก็ได้เปิดกับอะไรใหม่ๆเล่นหนังผีครั้งแรกเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกหรือแม้กระทั่งหนูก็เหมือนกับก้าวข้าม safe zone ตัวเองมาครั้งแรกเหมือนกันยากค่ะ challenge มากแต่ที่ยากกว่าก็คือหยุดกินเพราะกับข้าวกองอร่อยมาก
คือปกติทุกกองถ่ายค่ะเขาก็จะมีขนมที่อยู่ในตะกร้าไว้อะไรอย่างงี้ให้แบบนักแสดงให้ทีมงาน ซึ่ง ส่วนใหญ่อยู่ในกองอ่ะหนูไม่เคยเห็นขนมกองหมดเลย กองนี้คือกองแรกที่หมด แล้วก็เติม แล้วก็หมดอีก
คือมีการพูดนะว่าแบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะแบบเอ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะแต่ก็หมด
แล้วก็หายหายไปเรื่อย
ทุกวันแล้วประวันการที่มันไม่มีสิ่งนั้นนะทำให้เราถามหาว่าเฮ้ยไอ้วัดไอ้ที่เรากินเมื่อวันก่อนอ่ะมันหาซื้อไม่ได้แต่มันอยู่ไหนวะ
มันไปไหน
แล้วขนมมันเป็นขนมใหม่ๆที่เราไม่เคยกินด้วยนะแต่ก็หมด
ใหม่ๆแต่ก็หมดใช่หมดตลอด
และอีกอย่างที่แบบกองถ่ายทำให้พวกเราเซอร์ไพรส์มากก็คือตามใจนักแสดงมากนักแสดงคนหนึ่งบ่นอยากกินปลาส้มอยากกินแซลมอนจังเลยมาเป็นโต๊ะเลยปลาส้มมาทั้งแบบทะเลสาบอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ อืม
หรือแบบนักแสดงเรื่องอ่อมดึกๆเริ่มง่วงนี่มาแล้วยำวางโต๊ะโต๊ะโต๊ะเลย
อืม
อ่อมแล้วอยากกินยำจังเลย
อุ้ย
อยากกินอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆที่นี่เราจะเยอะสุดป่ะคะ
ช็อกเลยนะแล้วเรานั่งนิ่งอะวะ
อยู่นิ่งๆก็โดน กินแต่กาบเพราะว่าหนูอยากกินหลายอย่าง แล้วแบบว่าถ้ากินข้าวด้วยมันจะอ้วน ก็เลยกินเล็มแต่นะเล็มแต่กาบ ใช่ค่ะ
แต่ว่ากองนี้เป็นทุกคนนะเพราะว่าตอนนั้นที่สั่งซูชิมาก็คือเนี่ยกินแต่แซลมอน
กินข้างบน
กินแต่แซลมอน
กินแต่แซลมอน
ใช่ข้าว
หยบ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 
เป็นหย่อมๆทิ้งไว้
กินแต่ข้าวใช
ชิมชิมค่ะชิมชิม
่
คือเพิร์ทรู้สึกว่าแบบเพิร์ทเป็นคนดูหนังผีเยอะมากค่ะชอบแบบหนังผีเรื่องผีอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยที่เราเล่นอ่ะมันเป็นหนังผีแบบ อะไรใหม่ๆจริงๆแบบมันเป็นผีวัยรุ่นวัยรุ่นที่แบบมัธยมไม่พอเราเป็นวัยรุ่นกีฬาผีที่แบบตัวกลางคือวอลเล่ด้วยบูลลี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพอรู้สึกว่าคำพูดในเรื่องอะค่ะคือมันเป็นแบบวัยรุ่นหมดเลยคือแบบเชื่อว่าถ้าแบบเป็น Gen Z อะไรอย่างเงี้ยดูมันจะเป็นคำพูดที่แบบย่อยง่ายฟังแล้วก็แบบอ๋อเออมัธยมอ๋อแบบเออแกวัยรุ่นว่ะอะไรประมาณนี้คือยากผสมแบบตื่นเต้นด้วยแบบเหมือนเป็นกองแรกเลยค่ะที่แบบมีคนอายุเท่ากันที่เป็นผู้หญิงอะเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบคือ introvert extrovert แตกต่างกันไปคือเราต้องใช้เวลาแบบจูนเพื่อแบบรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอเราทำงานไปสักพักนึงค่ะคือแบบแค่ไม่กี่คิวเรารู้สึกว่าเออมันมีบางอย่างที่มันตรงกันแล้วแบบทำให้บรรยากาศกองกับการถ่ายทำแบบ flow ทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการอยู่กองที่แบบ happy มากๆค่ะ
สำหรับตัวหนูก็คือที่ challenge เพราะว่า ในเรื่องเนี้ยมีที่หนูกลัวอยู่3อย่างที่แคบที่สูงแล้วก็ผี หนูโดนหมดเลย ใช่มันเป็นสิ่งที่กลัวมานานแล้วมันไม่สามารถเตรียมให้หายกลัวได้ภายใน1วันเราก็สู้สุดใจไปกัน มีค่ะเป็นฉากที่ขึ้นที่สูง ใช่ประมาณตึก3ชั้นครึ่งใช่ค่ะแล้วก็ ร้องไห้อยู่บนนั้นเลยคือเขาให้แบบยกเยกยกเยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นร้องไห้แทน ใช่
หนูคือผู้เห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์หนูก็แบบสูงมากคือมันสูงมากจริงๆอ่ะพี่คือคนมองข้างล่างยังมองว่าเขาอยู่สูงอ่ะแล้วคือแบบถ้าเป็นพี่ลี่อยู่บนนั้นอ่ะน่าจะสูงมากแล้วผ่านหนึ่งเทคคาดเอาน้องลงมา ทางกล้องแบบ ลิลลี่ร้องไห้ลิลลี่ร้องไห้หนูแบบ ตายแล้วยังไงวะแต่ว่าแบบนั่งมองแอบมองคือคนลุมหนูก็แบบแอบมองยังไงวะยังไงถ่ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเหมือนเขามีแรงฮึบเยอะมากๆคือก่อนหน้านั้นนะคะคือไม่เพิร์ลรู้สึกว่าเพิร์ลไม่รู้ความกลัวนั้นจากเขาเลยอ่ะมันเหมือนเขายังแบบว่า
ใช่
มาแล้วเข้าเดี๋ยวเข้าฉากแล้วเต้ก็ค่อยๆโหลดโหลดโหลดขึ้นไปในแบบที่แบบหน้าตายังเหมือน entertain คนอื่นอยู่ยังแบบ ไปแล้วนะ
จริงจริง
ไปแล้วนะอย่างเงี้ยเรา
แล้วคนลุมแบบคนทั้งกองอยู่อย่างนั้นอ่ะจนแบบไม่มีที่ให้ไปปอบเลยแต่เขาร้องไห้ตัวสั่นเลยเขาพูดจริงๆ
แต่ว่าหนูก็ขอถ่ายเทคเลยค่ะเพื่อผลงานที่ดี หนูไม่อยู่ในยุคมืดแล้ว
เอาวันนี้ต้องได้แสงทุกคน
โอ้
แป๊บแรกเลยเห็นพี่คุยในวิกิพีเดีย หล่อกามปู่ชอบมากอะไรอย่างงี้ <laughs> สเปคเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่าผลงานเขาเป็นที่ประจักษ์ทั่วประเทศเนาะแล้วแบบว่ามันดีก็คิดว่าเขาต้องแบบขรึมแล้วต้องแบบเข้มงวดมากแน่เลยทุกคนรู้กันก็จะทุกคนรู้กันว่าแบบเขาอาจจะมี character แบบนี้แต่พอไปเจอตัวจริงก็ แปลก แปลกใหม่ดีเขาเป็นคนให้อิสระกับทุกคนอะไรเงี้ยให้อิสระมากจนเกินไปบางทีถามว่าพี่คุยขาอยากให้พวกหนูเล่นแนวไหนอ๋อหนูเล่นเลยลูก ไม่ดุไม่ดุค่ะไม่ดุก็แบบพี่คุยมีภาพในหัวแบบไหนคะเพราะเราก็คิดไม่ออกเพราะบทมันบางทีเราก็มันตีความได้หลายรูปแบบเขาบอกหนูอยากเล่นแบบไหนหนูเล่นเลยอ่ะงั้นให้หนูมองตรงไหนคะหนูมองเลย พี่ หนูเอาเลยหนูเอาเลยหรือบางทีแบบเราไปแหย่เขาพี่คุยอยากกินผัดผักบุ้งจังเลยพรุ่งนี้มาเป็นถาดแล้วแบบเขาให้อิสระมากจริงๆใช่
ร่วมงานกับพี่คุยรู้สึกว่าก็อย่างแรกก็คือได้อิสระจริงค่ะคือเขาให้นักแสดงร่วม design frame กับเขาด้วยอย่างเช่นแบบฉากนี้รู้สึกว่า มันไม่ค่อย make sense สำหรับหนูงั้นหนูขอลองเล่นอีกแบบนึงได้ไหมเขาบอกอ่ะลองลองเลยเล่นเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบ
คือเหมือนพี่คุยบอกว่าพอมันเป็นหนังแบบภาพยนตร์ที่มีความเป็นวัยรุ่นมากๆ บางทีเขาอาจจะแบบยังไม่เข้าใจในบางจุดที่พวกเราคิดหรือพูดกัน
ใช่ใช่
เช่นภาษาต่างดาวของเราหรืออะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบให้โอกาสพวกเราในการแสดงออกมากๆมันเลยกลายเป็นภาพยนตร์ที่ธรรมชาติมากๆ ธรรมชาติเกินไป
คือนอกเหนือจากแบบในซีนแล้วอะค่ะ คือแบบในเบื้องหลังอะคือเขาก็จะเหมือนแบบให้เหมือนเขาพร้อมที่จะเปิดการเรียนรู้คำศัพท์ตลอดเวลา คือเวลาเขาอะไรอะคือเขาอยากได้คำแปลหรือเขาอยากได้คำอธิบายจากสิ่งนี้อะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่คลังพวกนั้นน่ะจะมาจากลิลลี่ซะเยอะ อ่ะอันนี้ จริงๆอาจจะเป็นแบบแผ่นเสียงจาก TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอาจจะเป็นช่วง Under the Sea ดังๆอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมาแบบโดดๆๆของเขาอะไรเงี้ยพี่พุ้ยก็จะแบบคือเขาก็มองด้วยความเอ็นดูแต่เขาก็จะต้องการคำอธิบายว่าแบบท่าทางนี้คืออะไร
ใช่ ใช่เขาไม่ชอบ
อันนี้คืออะไร
เขาไม่ get เท่าไหร่ค่ะบางทีอธิบายไปแล้วแต่ว่าหนูเป็นคนอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็จะยิ่งไม่ get มากกว่าเดิมอย่างเช่นแบบว่าหนูรู้สึกแบบเฮ้ยหนูกลัวหนูเฮหนูก็เลย help ใช่แล้วแบบว่า คนที่จะหลอนเสียงนี้มากที่สุดคือพี่จ๊อบเพราะว่าพี่จ๊อบคนเดียวหนูก็จะ help help ตลอดคือแบบว่าเอาจริงอะไปอ่านเม้นต์ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นศัพท์ที่โคตรจะแปลกออกมาอย่างเช่นใครทำอะไรแปลกๆอะเขาก็จะเม้นต์ว่าแบบเหมือนโดนลวนลามทางความรู้สึกเลยค่ะอย่างเงี้ย หนูก็แบบอ่ะจำละแล้วก็แบบพอเพื่อนทำตัว cringe พวกแบบเฮ้ยอย่าดิโดนลวนลามทางความรู้สึกวะ ไม่อ่ะเอามีสาระบ้างมาเรามีสาระกันหน่อยมาแล้ว ก็อย่างแรกคือหนังเรื่องนี้เขาตีแผ่สังคมที่ในมุมมองของคนที่บูลลี่กับคนที่ถูกบูลลี่ว่ามันเป็นยังไง จบเลย แต่ถ้ายาวแล้วมันจะงง
อยากให้ทุกคนไปรอดูความตาย ในเรื่อง เพราะว่ามันจะเป็น อะไรที่พีคมากๆ แล้วก็คิดว่าหลายคนน่าจะแบบไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เหมือนรถไฟเหาะค่ะ คือถ้าทุกคนได้เริ่มอินเข้าไปแล้ว และได้ไปเจอแล้ว ทุกคนจะแบบหยุดไม่อยู่ แล้วก็จะแบบต้องดูตลอดจนรู้สึกว่าเราปวดท้องแบบอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็ยังต้องนั่งดูอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เยอะมากๆ แล้วก็มีEaster egg ข้างในเยอะมากๆค่ะ
ถ้าพูดกันตรงๆในสิ่งที่หนังกำลังนำเสนอตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องกับการบูลลี่กันในโรงเรียนมัธยมโรงเรียนแห่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็ต้องตีแผ่กับเรื่องการบูลลี่เรื่องแบบการใช้ชีวิตในมัธยมอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่หนังนี้มันแตกต่างก็คือ มันจะมีเรื่องเพื่อนเข้ามาซะเยอะสังคมเพื่อนหรือแบบ secret หรือว่า Easter egg ที่เกี่ยวกับเพื่อนกลุ่มนี้ต้องมีถ้าคนดู teaser ต้องตั้งคำถามแล้วว่าทำไมคนที่บูลลี่อ่ะ ถึงกลับมาเป็นผีแล้วยังจะบูลลี่ต่อมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างเพราะงั้นมันเป็นแบบ secret ที่แบบอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆใช่เพราะว่ามันจึ้ง มันเสิร์ฟ มันเสิร์ฟมันโซะมันตาชมันแฟดเออ
มันแฟดมาก
<laughs> นะคะ ก็อยากให้มาดูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าห้องน้ำก่อนมาดูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวฉี่ราด
สำหรับเพิร์ธเลยเพราะว่าเรื่องนี้น่าดูเพราะว่าผีตัวสูง ผีตัวสูงและผีไม่ได้มาชุดขาวนึกออกไหมแบบตอนนี้มันแบบภาพความจำคือแบบผีชุดขาวแต่นี่คือแบบผีชุดวัลเล่ และผีตัวสูงเขาจะไปได้ไกลและสูงขนาดไหนเขาสามารถเข้าถึงคนหลอกได้อย่างเต็มที่สุดๆ รู้สึกว่าแบบว่าพอเราเป็นคนดูแล้วรู้สึกว่าฉากไหนที่ภาพมันสวยๆแบบ symbolic ภาพมันเยอะมันดูแล้วมันแบบเฮ้ยมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ถ่ายทอดภาพออกมาได้แบบดีมากๆแบบแสงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดูแล้วแบบเพลินเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเรื่องนั้นเลยก็ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่อง ATTACK วิญญาณที่13ค่ะอยากให้ทุกคนมาดูกันค่ะ
19 มิถุนายนนี้นะคะ ถ้าเกิดเข้าไปในโรงหนังแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดอยากให้รู้ว่าเป็นเสียงของออนค่ะ
Attack วิญญาณเลขที่13นะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะมาเจอความมันความน่ากลัว หรือว่าจะมารอดูดราม่านะคะ ก็เจอได้ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
แล้วกูกับมึงเจอกัน
ดูออกไหมคะว่าใครคนดีคนไม่ดี
คนนี้เขาพูดกูมึงก็ได้
และนี่คือนักแสดงจาก Attack ค่ะ
เย้